เคพอไม่ให้การกับผัก
อือฮึ
โอเค โอเค
บอ
ปออุงอ ปุน
บุง บุง
ปุง
บออุงอบุง
มออุงอปุงไม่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 โท
ปุ้ง
ปุ้ง
ผัก
ผักบุ้ง
โอเค
โอเคกออุงอกุน
กุ้ง
กุง ไม่โท
กุ้ง
กุ้ง
อ่ะ
โอเคเอาเห็นไม่เห็น
อ่ะ
โอเคทอ
หอ
หออุ
หอแอ
งอ
สระแอ มองเลย
โอเคหอ แอ
งอ
งอ
แหง
แห้ง
ไม่โท
ไม่โท แห้ง
เออ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกุ้งแห้ง มอแอแม่ ไม่มอแองอ
พูดออกมา
โอเคมอแอ งอแม่
แมง
แมง
มอแองอแมง
มอมอแองอแมง
อ่าฮะ
ไอฮออุไม่ใช่มออุมอ
พูดออกมา
โอเคมออุมุ ไม่ใช่มอมออุมอ มุ
มุม
มุ
แมง
แมงมุม
ใช่
โอเค เออหอหอ
ไหนหออยู่ไหน
ไม่ใช่
ถอถุง
โอเคทออุ
ถอ
ทออุ งอถุง
ใช่
โอเคยอ อามอ
ยาม
ยามไม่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 เอก ยาม
เอกย่าม
แม่ย่ำ
ถุง
ถุงย่าม
ใช่
Where's your mouse?
เนี่ย ถุงย่าม
We have a mouse. Hmm?
I don't know.
Me too. โอเคมอไม่ให้อากาศ งอ งัก
มัง
อมัง
มอไม้หันอากาศงอมัง
มอให้นไม่ให้อากาศมอมัง
งองู มอไม้หันอากาศงอ ดูที่ตัวอักษรด้วยลูก
มอ โอเค
มอ
มอ ไม่ให้อากาศงอมัง
มัง
เคคอ อุ ดอ คุณ
ขออุดอคุด
คอดอคุณมัง มังคุด
ใช่ มังคุด
โอเค
โอเค ลออะ
ลออะละ โอเคมออุดอมุน
มอ มุด
วุด
ละ
ละวุ อุละวุ
ละมุด
อ๋อละมุด
มออุดอมุด
ลออุมอดุ
มอโอดูตัวอักษรดูตัวอักษร มออุดอมุด
ลอ
มอ
มออุดอมุด
ลามุด
ลามุด
อือฮึ
โอเคดอ อุ มอ
ตุ่ม
ตุ้ม
ไม้เอก
ไม่เอก ตุ้ม
ตุ่ม
ตุ้ม
ตออุมอตุ่มไม้เอกตุ่ม
ดอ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 อุนอ
พูดพูดอีกที มอ
ดออุมอตุ้มไม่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 เอกไม่ตุ้ม
อืม
นอ อัมลำ
นออำนำ
โนโอเคโนเอานำไม่ใช่โนอัมนำ ไม่ไม่ไม่โท นำ
น้ำ
น้ำ
ตุ่ม
ตุ่มน้ำตุ่ม
ตุ่มน้ำ
ตุ่มน้ำ
อือฮึ
โอเคฮอ
หอหีบ
หออุ นนอ
หุ่น
หนู
ไม้เอก
หนู ไม่เอก หนู
หุ่น
หุ่นโอเค
หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่น พูดดิ
หออูหู
หออุ
เนี่ย หอ
มองที่ตัวอักษรลูก
หออุ นอหูน
ไม้เอก
ไม่เอกหุ่น
หุ่น
หุ่น เค ยอนอดอ เออ
ยอนอยน
ยอยอนอยอน
ต่อเต่ากับลันไม่มีเสียงลูก นี่ถ้ามีถ้ามีเครื่องหมายตัวเนี้ย เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องหมายอะไร
เครื่องหมาย
กาลันเหรอ
กะลัน
จะไม่ออกเสียงต่อเต่า หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
นี่ไงหุ่นยนต์เอา
Oh my god! It's two or maybe three. Oh my god!
อ่ะ
นี่ก็ กอระอุ งอ
พูดออกมา
โอเคกอ รออุ งอ เออ คุณเจ
กรุง
ลง
อือฮึ
โอ้โหอยาก
เวลาสะกดเอาพูดออกมาเลยแม่จะได้บอกได้ว่าถูกหรือไม่ถูก โอเคนะ ไม่ต้องหยุดเนาะ
โอ้ นำนำ
สะกดอีกทีหนึ่งครับ
โอเคกอ รออุงอรุง
กรุง
กลุง
อ่ะ
โอเคคออุไม่ใช่คอไม่ใช่คอรออุ
คอรอ
ไม่ใช่มอ มุม
คลุม
คลุม
คอลออุมอคลุม
คอลออุมอคุม
คลุม
คลุม
อือฮึ
กโด หอ ยอ อุ ดอ ยุน
หยุด
หยุด
ใช่ หอ
หอ ยอ
อุ
ไม่ใช่
ใช่แล้ว
อุหอยออุดอ หยุด
ใช่
หยุด
ไม่ยังไม่หยุดเลยสองคำ
ฟังคำเหรอ
ครับ
โอเค โอเค หอ ไม่หัน
ไม่หันที่ไหนล่ะ หอนอ
หอนออุมอ
มอ หนม
หนุ่ม
ไม่เอก
ไม่ไม่เอก
หนุ่ม
นม
หนุ่ม
นมมอม
อ่าพูดอีกที หอนออุมอหนม ไม่เอกหนุ่ม
หอนออุนอ
ดูด้วยตัวอักษร
หอนออุนอ
มอ
มอ
หอนออุมอ หนูดูที่ตัวอักษรจะได้พูดไม่ผิด
หอ หอนออุมอ หนุ่มไม่ไม่เอกหนุ่ม
ใช่
มอมาละละ
The last one.
Yes! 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 โอเคพอรออุงอรุง
ใช่
ไม่ไม่รุง
ไม่ <laughs> ไม่เอกพลุ่ง
ไม่ไม่รุง
โอ้จะมาเสียงต่ำลงเรื่อยๆพอรออุงอพลุงไม่เอกพลุ่ง
พอเราอุงองอพุง
ดูตัวตัวอักษร
พอเราอุงอพลุงไม่ไม่เอกพลุง
พลุ่ง พลุ่ง พลุ่ง
พรุ่ง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่
พรุ่งนี้ค่อยอ่านต่อ โอเคนะ
ไม่ใช่เราจะพรุ่งนี้
พรุ่งเฉยๆคำเนี้ยเออพรุ่งนี้ค่อยอ่านใหม่
เอา
โอเคนะ พรุ่งนี้ค่อยอ่านต่อ
โอเค
โอเค วันนี้พอแค่นี้
โอเค รับทราบ
โอเค good
รับทราบ
<laughs>
บ๊ายบาย